ในโลกธุรกิจเคยมีคนตั้งคำถามว่าธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จควรเริ่มต้นจากจุดไหน บ่อยครั้งที่คุณมีความคิดดีๆหลายอย่างมากมาย แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง มันคงจะดีกว่านี้ ถ้ามีใครสักคนเข้าใจในความคิด และพร้อมจะช่วยทำให้เป็นความจริง KK BIZ สินเชื่อธุรกิจ ธนาคารเกียรตินาคิน เรามีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนทุกความคิดทางธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญ ไว้ใจได้ และให้คุณค่ามากกว่าเพียงเงินลงทุน แล้วอะไรคือคุณค่าของ KK BIZ คำตอบคือค่านิยมองค์กรที่ปลูกฝังให้ทีมงานปฏิบัติกับลูกค้าดุจพันธมิตร และมีใจเป็นเจ้าของธุรกิจ มุ่งเน้นความสำเร็จของลูกค้าเป็นสำคัญ โดยมีจุดแข็งที่แตกต่าง 4 ประการ คือ 1. เราเข้าใจในธุรกิจ รู้จริงในปัญหา และมองเห็นโอกาสก่อนคู่แข่งในตลาด 2. เรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน พร้อมดูแลและให้คำแนะนำปรึกษาลูกค้าอย่างตรงจุด 3. เรารู้กว้าง ลูกค้ารู้ลึก ผสานกันจนเกิดโอกาสสู่ทางเลือกใหม่ เพื่อต่อยอดธุรกิจ 4. เรามุ่งเน้นความสำเร็จ ให้ลูกค้าสามารถแข่งขันได้ทั้งในยามปกติหรือในภาวะวิกฤต เราพร้อมที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของลูกค้าให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน KK BIZ เป็นบริการสินเชื่อธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านใน 5 ธุรกิจหลักประกอบด้วย 1. สินเชื่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ 2. สินเชื่อธุรกิจอพาร์ตเมนต์ 3. สินเชื่อธุรกิจขนส่ง 4. สินเชื่อธุรกิจฟลอร์แพลน 5. สินเชื่อธุรกิจสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ ซึ่งในทุกธุรกิจเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่พร้อมจะช่วยกันถอดรหัสความคิดของลูกค้าให้ก้าวสู่ความเป็นจริง ถ้าหยุดแค่ความคิด ชีวิตคงมีแต่ความฝัน อย่าปล่อยให้ความคิดดีๆของคุณต้องหยุดอยู่แค่ความฝัน เราพร้อมขับเคลื่อนทุกความคิดทางธุรกิจของคุณให้เป็นจริง KK BIZ Driving your business.